สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมให้เป็นคลิปเริ่มต้นสำหรับซีรีส์ความรู้พื้นฐานของเกม Chimera Land นะครับ เนื่องจากว่าเซิร์ฟอินเตอร์เนี่ยน่าจะใกล้เปิด Open ให้เราได้เล่นกันแล้ว ก็เลยเริ่มทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ โดยวันนี้จะมีอยู่ 2 เรื่องที่เราจะพูดกันนะครับ เอาเริ่มจากเรื่องแรกนะครับ ก็คือการหาเงินเปลือกหอยในเกม ด้วยการร่อนทองดิบนะครับ เราสามารถตรวจสอบตำแหน่งที่มีทองดิบได้ด้วยการเปิดแผนที่นะครับ แล้วก็มองหาไอคอนรูปสี่เหลี่ยมที่มันเหมือนก้อนทองครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องเดินหา จุดที่มันมีประกายวิบวับเยอะๆนะครับ มันถึงจะมีทอง เพราะว่าถ้าเราไปเลือกจุดที่มันไม่มีประกายเนี่ย เราอาจจะขุดแล้วไม่เจอทองเลยก็ได้นะครับ ส่วนในเจ้าถาดที่ใช้ร่อนทองดิบเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ระดับ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือระดับสีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีม่วง เวลาที่เรา ร่อนทองด้วยถาดสีเขียว 1 ถาดนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะได้ทองดิบมาประมาณ 9-12 ชิ้น รวมกับของอื่นๆนะครับ เช่นพวกดิน เปลือกหอย ไม้ แล้วก็หิน ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับว่าเราจะได้เยอะได้น้อย ขั้นต่อไปนะครับ เราต้องนำทองดิบเนี่ยไป craft เป็นเส้นลวดทองที่เสารูปโดนัทของเราก่อนนะครับ คือผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรนะครับ ก็เลยขอเรียกมันว่าเสาโดนัทละกัน เมื่อ craft เส้นลวดทองได้ เราจะนำเส้นลวดทองเนี่ยไป craft เป็นพวงเงินเปลือกหอยนะครับ โดยที่ 1 พวงของเราอ่ะหลังจาก craft เสร็จเนี่ย เราจะได้เงินเปลือกหอยมา 500 หน่วยนะครับ ส่วนการที่เราจะปลดล็อกเสาโดนัทได้นะครับ เราต้องไปที่ลูกแก้วบิวนะครับ แล้วก็อัปเกรด ในส่วนของ part ที่ 3 นะครับ ให้ถึงเลเวล 3 ซะก่อนนะครับ เราถึงจะปลดล็อก เสารูปโดนัทมาได้ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถนำถาดทองที่เราใช้แล้ว หรือว่าจะยังไม่ใช้ก็ได้นะครับ ไป craft ต่อเพื่อเพิ่มระดับให้มันนะครับ แล้วก็จากที่ผมทดสอบมาเนี่ย ถาดระดับสีน้ำเงินนะครับ จะร่อนออกมาได้ของเหมือนกับถาดสีเขียวนะครับ เพียงแต่ว่าจำนวนเนี่ยจะมากกว่าประมาณ 2 เท่าถึง 2.5 เท่านะครับ ถ้าต้องแลกกับหยกเขียวจำนวน 60 เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ ส่วนถาดสีม่วงเนี่ยผมยังไม่เคยทดสอบนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะลองก็ตามสบายครับไม่ว่ากัน เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของการฟาร์มหาแพลตินัมครับแพลตินัมเนี่ยถือเป็นแร่ที่จำเป็นในช่วงกลางเกมจนถึงช่วงปลายเกมนะครับ จำนวนที่ต้องใช้เนี่ยก็ค่อนข้างมากครับ การที่เราจะหาแพลตินัมเนี่ยเราสามารถดูได้จากแผนที่นะครับ โดยมองหาไอคอนรูปก้อนหินนะครับ มีทั่วๆไปครับในทุกทวีปเลย ส่วนหน้าตาของกองแพลตินัมก็จะประมาณนี้ครับ ผมเชื่อว่าพวกคุณเนี่ยถ้าเดินทางไปถึงนะครับ จะต้องมองเห็นมันแน่นอนครับ เพราะแม่งตั้งเด่นซะขนาดนี้นะครับ การขุดแพลตินัมก็ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไรครับ สามารถใช้การขุดแบบปกติเหมือนที่คุณขุดหินทั่วไปได้เลยนะครับ เพียงแต่ผมว่ามันจะค่อนข้างช้าแล้วก็ขุดได้ทีละก้อนครับ วิธีที่ผมคิดว่าเร็วกว่าก็คือการใช้อาวุธประเภทค้อนนะครับ ไล่ฟาดมันครับ มันจะสามารถฟาดได้โดนทีละหลายก้อน แล้วก็ฟาร์มได้เร็วกว่ามากเลยครับ แต่ปัญหาก็คือวิธีที่ผมบอกเนี่ยมันเหมาะกับคนที่มีพลังต่อสู้เนี่ยค่อนข้างสูงแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้กองแพลตินัมเนี่ยมันจะมี monster คอยเฝ้าอยู่ครับ แต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ monster กระจอกนะครับฆ่ายากแล้วก็พลังเยอะ แถมมันยังมีอยู่เป็นจำนวนมากด้วยครับ ตอนที่เราไปถึงกองแร่แรกๆเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นมันหรอกครับ แต่ยิ่งขุดเนี่ยจะยิ่งเจอมันเยอะขึ้น เพราะพวกนี้มันมี skill เรียกพวกนะครับ บางตัวเนี่ยมันลอยอยู่บนฟ้านะครับ สาดเวทลงมาระดับโดน4ทีตายนะครับ เพราะฉะนั้นระวังไว้ด้วย แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่คนพลังน้อยๆเนี่ยจะสามารถไปฟาร์มแพลตินัมได้ตั้งแต่ เริ่มๆนะครับ ก็คือการใช้ปืนยิงหินนะครับ ไปฟาร์มแทน ปืนยิงหินเนี่ยมันใช้ทำลายสิ่งก่อสร้างได้นะครับ แล้วก็ยิงจากระยะไกล สามารถสร้างได้จากเตาหลอมเหล็ก กระสุนของปืนยิงหินนะครับ ก็สร้างได้จากเมนูรูปบ้าน แล้วก็เข้าไปที่ปุ่มประมาณ 5 นาฬิกานะครับ เลือกกระสุนตามที่เห็นนี่นะครับ การฟาร์มด้วยปืนยิงหินก็อย่างที่ผมบอกแหละครับ ข้อดีก็คือสามารถฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวลยังน้อยๆ แล้วก็พลังไม่เยอะก็ ทำได้นะครับ เพราะเราอยู่ห่างจากกองแร่ แต่ว่ามันช้าที่สุดครับ ถ้าเทียบกับการขุดปกติหรือใช้ค้อนตี ก็ต้องทนหน่อยนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่พวกคุณอาจจะเจอนะครับ ก็คือเราล็อกพิกัดของก้อนแพลตินัมในแผนที่เรียบร้อยแล้ว เดินทางไปถึงแล้ว แต่ปรากฏว่ามองไม่เห็นกองแร่นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า มันมีคนมาขุดไปแล้วครับ แล้วก็กองแพลตินัมเนี่ยจะใช้เวลาเกิดนานพอสมควร สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนค่อนข้างหนาแน่นเนี่ย ผมเชื่อว่าตอนกลางเกมนะครับ ทุกคนจะมาแย่งกันขุดไอ้เจ้าแร่แพลตินัมแน่นอน ดังนั้นถ้าเราสามารถเก็บมันได้ตั้งแต่ช่วงพลังยังน้อยๆเนี่ย ก็น่าจะดีกว่า ยังไงก็ขอให้ข้อมูลนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ การแลกแร่นะครับ สามารถทำได้ที่เสาโดนัท โดยที่แพลตินัมเนี่ยจะแลกเป็นแร่สีแดง แล้วก็แร่สีแดงเนี่ยจะแลกเป็นแร่สีเหลืองนะครับ ส่วนเหลืองก็จะแลกเป็นขาววนไปมาแบบนี้ ลองไปดูที่เสาโดนัทของทุกคนเองแล้วกันครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ประเดิมซีรีส์พื้นฐานความรู้เกม Chimera Land นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกคน สวัสดีครับ